สวัสดีครับผมอั้นอ่อง Fishing นะครับ วันนี้เรามาที่บ่อคนนนท์อีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่นายเอกกำลัง เริ่มกิจกรรมนะครับ
บอกลาคำว่าใบ้ถ้าได้ไปคนนนท์ครับ
เข้ากล้องไหม <laughs> บอกลาคำว่าใบ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
กล้องพอ บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>
มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยไอเอ็มมาเอ็มมา
โอ้โหใหญ่ขึ้นนะ
เล็กกว่ากูอีก คนละไซส์เลยนะ เกี่ยวนะ
นี่จะเริ่มกิจกรรมแล้วนะครับ ของพร้อมยัง เธออัดคลิปด้วย
กูไม่ต้องปาเพียเฮียแข็ง
ใช้แบบถือนะ
เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับใครจะได้ปลาในเพลงฝึกประจำ
เอาแล้ว
ใครได้ถือว่าฝีมือครับ
เริ่มแล้วนะครับกิจกรรมเริ่มแล้วนะครับ1ตัวต่อ1เป๊ปซี่นะฮะบอกคนนนท์นะฮะ ด้วยลอกอาบูนะฮะเอ้ยไม่ใช่ลอกโมโม่นะฮะบิ๊กเกม ไป นี่ไอ้อ๋องเอาคันหมานมาเล่นอีกแล้วนะ <laughs> นี่คันหมานของมันนะ
เออคันหมาน หมานในวง
โคตรสั้นนะ เดี๋ยวรอดูกันครับ ใครจะติดไม้แรก ไม้สองนะ <laughs> ไม้แรกเหยื่ออ่อยอะอ๋อง
เออกูอ่อยไม้แรกด้วย
<laughs>
เฮีย
อ่ะ ติดกล้องนะติดกล้องนะ
แล้วเนี่ย
ติดกล้องมั้ง ติดกล้องมั้ง <laughs> หมานไหมหมานไหม
หมาหมา
มันหมาน
เฮ้ยเขาได้กันแล้วไหวเฮีย
เออเฮีย
พี่คนนี้เพิ่งลงเนี่ยเห็นเพิ่งเห็น
ได้แล้ว
ใช่มันปลามันตอนลงปลามันอะไร
ไปไม้สองครับ ไม้แรกตีอ่อยไปแล้ว
ปั้นเฉียด เกะกะเข้าบ้านเกะไก่
บอกอย่าข้ามเบ็ด
ปลาไม่ขึ้นไฟใหญ่แล้ว
อ่ะงั้น เดินตรงนั้นเลย เดินโต๊ะที่สามเนี่ย น้องคำเบ็ด
ไม้ที่สองครับ ของกิจกรรมบ่อคนนนท์
เปลี่ยนไอ้นี่
ใส่คันยาวใช่ไหม
ไม่ใช่ใส่คันสั้นเนี่ยแต่เปลี่ยนหนอบลงมาอีกปลาแน่ไม่โดน
อ๋อ มันสูงไปเหรอ น้ำมันลงนะ
น้ำลง
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
อ๋อไอสัตว์กูมีหนอบสองอัน
ทำไมอ๋อมันเลยติดเปล่า
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
ไปอ่องโชว์ของนะครับมึงเอาลอกอะไรมาเล่นเนี่ย 9,000
ลอกตกกระเบน
<laughs> คันเล็กบอกไม่หมายแล้วคันใหญ่ไปลงเลย
เออเหี้ย
ลองดูครับลองดู เนี่ยนี่พี่ดิ่งนะช่างดิ่งนะ
นี่มึงก็สายมึงก็เท่ากู แอนสายมึงก็เท่ากู
ฮะ
สายมึงเท่ากูอ่ะดูนะ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยเล็กเท่ากัน แต่ของกูนิ่มกว่า
ไม่ของมึงมันเคลือบมาของกูแม่งบางเลยอ่ะ
ของกูเคลือบ ใช่ของมึงไม่ได้เคลือบแค่นั้นเอง แต่ก็สายเท่ากัน อย่างนี้รออยู่เว้ยอ๋อ
เฮ้ยแบบซีแบบซีหยอง
มาติดตรงนี้คนเลย พี่วันไหนผมเรื่องอะไรผมไม่รู้ว่าติดปะ
ชนกันแล้วเนี่ย
ทับอยู่
ทับเหรอ
ทับ
เดินเลย
ผมก็เหมือนพี่เลย ไม่เดินเลยเนี่ยเพิ่งเดินเนี่ย สวัสดีครับ
ติด
ยังอยู่ไหมเนี่ยปลา
อยู่พี่ ไอ้ยังอยู่แม่งฟูเฉยอะ
โอ้ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมผิดไปแล้วครับ พี่ให้โอกาสผมด้วยครับ
ลองไหม นี่ลองให้เราดึงทีนึงพี่
เดี๋ยว ได้ไปเก็บลูกเดี๋ยว
พี่ว่าเดี๋ยวไปเก็บลูก
มันหนักมากเลยนะภูมิ
ได้ไปเก็บลูกนะ
ไหวเปล่า เฮ้ยตัวจะปิว ไหวเปล่าวันนี้ไป
โดนใครเชียวใครเชียวใคร เชียวใครเชียวใคร ฮะ วัดคน
เลี้ยงอยู่พี่
มา ต่อไปน้องพี่ ใช่เหรอ มาแล้ว นิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อุ้ย
โอ้ยดึงแล้ว
ดึงนี่หมุน หมุนดิ
ต้องดูจังหวะของ
สุดจังหวะใคร
วีเบสวีเบส
คุณเบสมาแล้วครับ มันงอแบบนี้จะหักเลย ที่น้องผมนี่น้องผมเอาไว้
มาแล้วมาแล้ว
หมาเลยหมาเลยหมาหมา เดี๋ยวไป ปลาบึกน้อยครับปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกอีแรงครับ ปลาหมึกอีแรงมาแล้วครับปลาหมึกอีแรงครับ มาครับ มามาเดี๋ยวน้องภูมิวัด
ไม่รอเลย มันหนัก
มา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 
ไหนเข้าใต้หน่อย
โอ้
สู้ๆไอ้ สู้ๆ
ปล่อยปล่อย
ไม่ผมเดินไม่ได้นี่
ยก
โอ้ย
สบายหน่อย
บึกมาพี่ ผมลบ ลบลบลบ
ตาความไม่ใช่สว่างแล้ว
บึก โอ้ย
เป็นไง
หนักจัด
ไปหายไฟ
ไฮไฟไฮไฟ เอาโหนโหนโหน
ไม่ได้เลยไปตัดเลย ไม่ใช่เลยพี่อันเนี้ย
เฮียเป็นนู่นเลยปลา
ใช่
โกโหนโก เอา บึกแน่นอนนะครับ
เออไปยาวเลย
เดินอย่างนี้ นี่ลอก G-Max
ไปยาวเลยวะ
โหนดูดุ
ยาวเลย
นี่บรรยากาศบอกคนนนท์นะครับ นายเอกก็เปิดเพลงให้ฟังทั้งคืน
อ๋อมันมีลอกพันด้วย เอ้ยมันมีสายพันด้วย
นี่ อันนี้ช่างดิ่งนะฮะ ตัวจริง ครับผม เอาโกโหนโหนโหนมาโหนมา <laughs> อยู่ไหนวะอ๋อง
อยู่นู่นนะตรงกลาง
วัดดิวัดดิ
ไม่ได้เลยไปออกอ่ะ
ใช่เหรอ
เออออก ไม่หยุดเลยเนี่ย
วัดน้ำดิ
นั่นน่ะโดดแล้วน่ะเห็นไหม
โอ้ยไปนู้นแล้ว
กระโหแน่เลย
เฮ้ยใช่เหรอ
เออกระโดดแล้ว
เอากระโฮปะวะ
เนี่ยออกไม่หยุดเลย
เฮ้ยอ๋องกระโฮได้เบียร์แล้วเว้ย ให้พี่ดิ่งเลย
มันออกไม่หยุดเลยอันนี้
โอ้ยติดกันยับยับเลยนะเวลานี้นะของบอกคนนนท์นะฮะ ไปเดี๋ยวตอนปลาขึ้นนะผมอัดให้ดูอีกทีนะ
อ่ะถึงเลย ใหญ่จัด
โอ้ยพอดีเลย
เฮีย
บึกเข้าแล้ว
เฮ้ยใหญ่จัดเลยวะ
นี่ฝีมือของโกอ่องนะฮะ ด้วยลอก G-Max
จีแม็ก
ไป
ถ่ายรูปไหม
ได้เอาออก ปวดแขนเฮีย
อีกลูกหนึ่ง ไปอีกลูกหนึ่ง ออก
10 นาที ปิดแล้ว
ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วแหละ เมื่อกี้อ่องมันแอบไปตกตรงที่เขาให้อาหารปลากันมานะครับ เล่นๆนะ อันนี้ตกกันเล่นๆ บ่อคนนนท์ครับ ฟิชชิ่งจังหวัดนนทบุรีครับ อันนี้เป็นรอบที่2ที่ผมทำคลิปแล้วนะฮะ อ่องว่าไงหมาแล้วเนี่ย
หมาครับหน้าบ่อประมาณว่าหน้าบ่อ
<laughs> โคตรหมาเลยนะฮะ สนุกมากครับ
ทุนผมลอยไปด้วย
นู่นทุ่นมันอยู่นู่น ทุ่นขาดทุ่นไฟน่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ